สวัสดีค่ะ สวัสดีกันกับช่องแม่เก๋เกษตรบ้านสวนจ้า มาอีกแล้วค่ะ พามาเลี้ยงงัวคือเก่านั่นล่ะค่ะหน้าเวียกมื้อนี้ก็ไปตัดหญ้าเนาะค่ะหญ้าเนเปียจักรพรรดิมาให้งัวค่ะ ป่าอ้อยที่เพิ่นพากันตัดก็เริ่มเสร็จไปเบิดแล้วเนาะค่ะ มันก็บ่มียอดอ้อยที่สิไปเก็บมาให้งัวค่ะ ช่วงนี้ก็เอาตัดหญ้าเจ้าของนี่ล่ะค่ะ มาเสริมให้งัวซะก่อนเนาะค่ะงัวส่วนหนึ่งก็ปล่อยออกไปเลี้ยง อีกส่วนหนึ่งเหลือไว้ในคอกก็ต้องตัดหญ้านี่ล่ะค่ะ ตอนนี้พื้นที่ปล่อยงัวก็เริ่มแคบเข้ามาเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าหญ้ามันบ่มีเนาะค่ะ มีแต่เพียงแค่น้ำหมอกให้หญ้าโป่งหญ้าก็โป่งนำบ่ทันค่ะพี่น้อง ก็เลยได้เอาไว้คอกนำเนาะค่ะส่วนหนึ่ง บรรยากาศช่วงยามเช้าๆแบบนี้แดดออกแล้วก็ร้อนร้อนเด้ค่ะ ยังบ่ทันได้สายปานใด พอแต่แดดออกเท่านั้นล่ะค่ะก็เริ่มร้อนเข้ามาแล้วอบอ้าวเนาะค่ะ ฝนก็ยังบ่มีท่าทีว่าจะตกลงมาให้ค่ะ ต้นไม้ใบแห้งโลนลงมาก็บ่มียอดโป่งขึ้นมาใหม่เด้อค่ะ เพราะว่าฝนบ่ตกลงมาใส่จักเทื่อแหมค่ะ เบิ่งงัวด้านหลังก็ยืนเล็งคนสีหญ้าแล้วล่ะค่ะก็คงจะหิวแล้วเนาะค่ะช่วงยามมื้อเช้าก็สวยเติบหนึ่งแล้วล่ะค่ะค่อยเอาหญ้ามาสีเนาะค่ะเพราะว่าแม่เก๋ก็มัวตั้งแต่ไปปล่อยงัวส่วนหนึ่งออกไปล่ามอยู่ค่ะ เอางัวออกไปล่ามให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะค่ะก่อนที่สิมาสีหญ้าให้งัวพวกอยู่คอกค่ะ พวกอยู่คอกบ่ได้ออกไปตากแดดเล็มเอาเนาะค่ะ มีหญ้าสีให้พร้อมเรียบร้อยมันก็สบายกว่าพวกที่ออกไปเล็มเด้อค่ะ แต่พวกที่ออกไปเล็มนี่เนาะค่ะก็ดีอย่างหนึ่งคือได้เล็มได้เครื่องมือขอนมือเนาะค่ะ อันนี้ก็กินเป็นเวลา หญ้าช่วงนี้ก็จังสภาพที่เห็นเลยค่ะ ใบก็จะเขียวอ้วรั่วอยู่แต่ต้นนี่ก็อยากสิแห้งแน่เนาะค่ะ เพราะว่าน้ำค่ะพี่น้อง ปัจจัยสำคัญเลยในการปลูกหญ้าก็คือน้ำนี่ล่ะค่ะ น้ำบ่เพียงพอ บรรยากาศแห้งแล้งแบบนี้ร้อนแบบนี้หญ้าก็สิบ่ค่อยอยากสิงามปานใดดอกค่ะก็จั่งที่เห็นเลยค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ อย่างน้อยๆก็มีหญ้าไว้สีให้งัวแบบนี้ก็ยังพอประทังชีวิตงัวไปเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็มีอย่างเดียวก็คือว่าเราต้องพยุงงัวไว้ให้ได้ค่ะ อย่าให้มันได้จ่อยลงเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าจ่อยลงช่วงนี้แล้วกว่าสิเอาขึ้นได้นี่ก็ใช้เวลาระยะเวลาโดนเนาะค่ะ หญ้าเอามาสีก็ได้กองใหญ่ๆแบบนี้ล่ะค่ะ เพื่อที่ให้งัวได้กินเนาะค่ะ งัวก็คงจะหอมกินเนาะค่ะ กินหญ้าเนเปียจักรพรรดิบดโดนๆสิได้กินเทื่อค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะได้มีโอกาสเข้าไปตัดไปเล็มมาให้งัวค่ะ แต่ก็ยังตัดบ่ทันได้เบิดเด้อค่ะ ตัดเบิดบ่ได้ค่ะช่วงนี้เนาะค่ะ ไก่ฮ้ายแรงค่ะพี่น้อง ฮ้ายแนวใดวะติ โอ้ยตั้งแต่หน่อมันเนาะค่ะ หน่อหญ้าเกิดขึ้นมาไก่เข้าไปจิกเบิดค่ะ ล้อมไว้ก็บ่ฟังเนาะค่ะ เฮาสิล้อมไว้ปานใดเพิ่นก็สามารถที่สิบินเข้าไปในป่าหญ้าเฮาได้คือเก่าแหมค่ะ ปลูกไว้ในหมู่บ้านก็เป็นเรื่องธรรมดานั่นล่ะค่ะ ไก่เพิ่นก็ปล่อยเนาะค่ะ หญ้าเฮามันก็อยู่กับหม้อง มันแล่นหนีบ่ได้ จั่งใดก็โอกาสที่สิตายมันมันก็หลายค่ะ แม่เก๋ก็เลยยังบ่ทันได้ตัดเบิดป่าเนาะค่ะ ก็รอเบิ่งก่อนเนาะค่ะว่าสิเป็นแบบใด รอให้เพิ่นแตกหน่อขึ้นมาหลายๆก่อนค่ะ เพื่อที่ว่าจะบ่ให้หญ้ามันตาย ตอนนี้ก็คือมีอย่างเดียวคือเปิดน้ำใส่พยุงไว้เนาะค่ะ ให้หญ้าได้ใหญ่ได้ยาว เพื่อที่ว่าในช่วงที่เดือนที่มันแล้งคักๆ ช่วงประมาณเดือนมีนาเมษาเนาะค่ะ ช่วงนั้นมันก็สิเป็นช่วงที่เอ่อหญ้าจะแห้ง มันแล้งแรง โอกาสที่งัวสิได้กินหญ้านี่มันก็น้อยเนาะค่ะ มีอย่างเดียวก็คือเฟียงนั่นล่ะค่ะ ก็เลยต้องเปิดน้ำใส่หญ้าไว้เพื่อพยุงหญ้าไว้ให้งัวช่วงนั้นล่ะค่ะ สีหญ้าเสร็จแล้วบดแล้วแล้วก็เตรียมพื้นที่จ้ากวาดฮางเนาะค่ะ เพื่อที่สิเอาหญ้าลงไปให้งัว มันก็ต้องทำความสะอาดฮางก่อนแบบนี้ทุกมื้อนั่นล่ะค่ะ พอจะเทลงเท่านั้นล่ะจ้า ล็อกไผล็อกมันเลยค่ะ เดหัวเข้ามากินไผกินมันเนาะค่ะ ยืนเรียงแถวหน้ากระดานค่ะ นี่ล่ะค่ะ วิถีคนเลี้ยงงัวเนาะค่ะ เหนื่อยกายแต่สบายใจมันก็เป็นประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มันบ่มีงานใดที่เฮ็ดแล้วมันบ่เมื่อยดอกค่ะ นอกจากนอนอยู่ซื่อๆ อันนี้เฮาเฮ็ดเวียกของเจ้าของ งานของเจ้าของ มันก็สบายเนาะค่ะ บ่ต้องไปรับจ้างผู้ใด มีหน้าเวียกหน้างานเลี้ยงของเจ้าของ แต่ละปีมางัวออกลูกนั่นล่ะค่ะ คือค่าแรงของเราละจ้า ปีหนึ่งได้ห้าโตหกโตก็ถือว่าเป็นค่าจ้างค่าแรงของเราเนาะค่ะ ปีละห้าหมื่นหกหมื่นตีทิ้งๆไปเนาะค่ะ งัวตัวละหมื่นไป เราบ่ต้องตีราคาสูง เวลามันขายบ่ได้ หรือว่าราคามันตกต่ำ เราสิบ่ต้อง เอ่อ เมื่อยใจแรงเนาะค่ะ สำหรับการเลี้ยงงัว ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดอันใดก็ต้องหวังผลอันนั้นล่ะค่ะ แม่นบ่ค่ะ ในช่วงที่งัวกินหญ้าไป เราก็ต้องทำความสะอาดหน้าคอกไปนำจ้า บ่แม่นว่าปล่อยให้มันรกอึ้งตึงแบบนี้ แมงก็สิหลาย ยุงก็สิหลายเด้อค่ะ เราก็ต้องทำความสะอาดเก็บกวาดเฟียงที่มันเหี่ยลงมานำเนาะค่ะ ในแต่ละมื้อแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ที่แม่เก๋เลือกที่สิเฮ็ดคอกงัวแบบนี้ เวลาทำความสะอาดหรือว่าเก็บกวาดคอกงัวมันก็ง่ายกับเราเนาะค่ะ พื้นที่ของแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะค่ะ แต่สำหรับแม่เก๋ก็สะดวกแบบนี้ เฮ็ดให้มันได้มาตรฐานไว้เลยค่ะ เพราะว่าในอนาคตแม่เก๋ก็จะเลี้ยงงัวแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นล่ะค่ะ ก็บ่รู้อยู่คือกันเนาะค่ะว่าลูกเรานี่สิสืบต่อจากเราบ่ แต่เว้าเรื่องเราก็สิเลี้ยงไปจนเฒ่าจนแก่พู้นล่ะค่ะ บ่มีหน้าเวียกใดเนาะค่ะ อยู่บ้านเราอยู่แบบสบาย บ้านบ่ได้เช่า ข้าวบ่ได้ซื้อ เลี้ยงงัวเป็นของเจ้าของ เลี้ยงงัวให้มันออกลูกทุกปี ขายได้ทุกปีแบบนี้ก็คือกำไรเราแล้วล่ะค่ะ ชีวิตคนบ้านเราบ่หวังหยังหลายดอกค่ะ มาใช้ชีวิตอยู่บ้าน เลี้ยงดูเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ เบิ่งแยงลูกเต้าเจ้าของอยู่บ้าน นี่ล่ะคือความสุขของคนอีสานแล้วล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ช่วงยามมื้อเช้าพาออกมาเลี้ยงงัว ก็คงจะปล่อยให้งัวกินหญ้าไปเนาะค่ะ แม่เก๋ก็จะไปเบิ่งป่าหญ้ากับพี่น้องค่ะ เดี๋ยวรอติดตามแม่เก๋ในตอนต่อไปเนาะค่ะ ว่าแม่เก๋สิพาไปเบิ่งป่าหญ้าเนเปียจักรพรรดิตอนนี้งามส่ำใดแล้ว กดติดตามไว้ ฝากแหน่เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์แม่เก๋ไว้นำแหน่เด้อค่ะ